สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาแนะนำบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งทางนี้เนาะทางนี้เขาเรียกว่า มหาราชินีนะคะเพื่อนๆนะคะลองมาดูนะคะใบของเขา สวยงามมากเลยนะคะเหมือนกำมะหยี่นะคะ ใบเขาจะนุ่มใบหนานะคะ เหมือนกับกำมะหยี่นะเพื่อนๆความจริงใบเขาจะ เขาจะกว้างกว่านี้นะคะรุ่นแรกยุบไปหมดละนะคะพอตอนนี้แตกแตกใหม่ขึ้นมานะคะเขาเรียกว่า บอนสีมหาราชินีนะคะ ไม่รู้ว่าทางบ้านของเพื่อนๆเรียกอะไรนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแต่ละท้องที่ก็เรียกไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเขา อยู่ในตระกูลนะคะบอนสี ที่มีสีแดงสดใสนะคะ สีแดงสดใส แล้วก็จะมี ลายนะคะอาจจะมีเส้นใบนะคะ เส้นใบออกสีแดงนะคะเพื่อนๆแดงอมชมพูเนาะ แดงแดงอมชมพูและใบจะยาวจะพลิ้วนะคะ เพื่อนๆลองมาดูเนาะ ใบยาวจะพลิ้วแบบนี้มหาราชินี ขอบใบเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็มีกัดใบ กัดสี กัดสีมีสีเขียวสีขาวนะคะ นะบ้านทางนี้เขาเรียกมหาราชินี สวยงามนะคะลองมาดู ด้านหลังใบจะเป็นแบบนี้นะคะสีเขียว ก้านนะคะก้านจะเป็นสีก้านบัวนะเพื่อนๆ ก้านออกเป็นสีก้านบัวเห็นไหมไม่เหมือนกัน เป็นสีก้านบัวนะคะเพื่อนๆลองมาดู แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันใบจะเป็นสี ออกกำมะหยี่เลยนะคะเพื่อนๆนี่คือมหาราชินีนะคะ มหาราชินี บอนสีมหาราชินีนะคะ สวยงามนะคะ บ้านเพื่อนๆอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าแถวนี้นะคะเขาเรียกว่า บอนสีราชินี บอนสีมหาราชินีนะคะ ดูความสวยงามเขามีความโดดเด่นนะคะมีความสวยงาม มีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของเขานะคะเพื่อนๆ บอนสีมหาราชินีนะคะ บอนมีเยอะนะคะมีสายพันธุ์ต่างๆมากมายนะคะเพื่อนๆ นะคะแล้วแต่ว่า จังหวัดไหนเขาจะเรียกชื่ออะไรนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีบอนผสม ลูกผสมนะคะขึ้นมาใหม่อีกเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพี่กันตรีก็ยังอนุรักษ์นะคะ บอนไทยๆของเรานะคะความพริ้ว ความสวยสีสันสวยงามนะคะแล้วก็ มีความแข็งแรงทนทานนะคะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายนะคะ เราก็ยังอนุรักษ์บอนสีไทยๆเราอยู่นะคะ บอนสีมหาราชินี นะคะ ถ้าใครมีอะไรนะคะให้ข้อเสนอแนะก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะ นะเราก็วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักบอนสีมหาราชินีนะคะสำหรับการปลูก บอนทุกอย่างนะคะจะชอบดินร่วนนะคะชอบดินร่วน ชอบดินที่มีการระบายน้ำได้ดี นะคะแล้วดินก็คือใช้ดินปลูกผสมใบมะขาม เห็นไหมคะแล้วก็ผสมใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ใช้มูลไส้เดือนหรือ ผสมขี้วัวลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ มหาราชินีสวยงามจริง
โอ้อันนั้นมหาราชินีเหรอ
ๆมหาราชินีนะคะ เป็นบอนสีที่ ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีนะคะก็ ลองดูนะคะเผื่อว่าท้องที่ต่างๆเขาจะเรียกชื่ออะไรเนาะ นะจากการที่พี่กันตรีศึกษาและก็ ของเพื่อนๆใน YouTube นะคะลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าบอนสีมหาราชินีนะคะ สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่ ชื่นชอบบอนสีนะคะเป็นบอนสีเก่า ที่น่าสะสมนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย สวยงามมากๆเลย
คนใบมันหนักนี่ด้วย